ครับ สวัสดีครับชาว ยูทูบ ทั่วประเทศทั่วโลกเอาวันนี้รถโอ้ป่านลงแขก เอาไปจวดจ้าจวดจ้าท่านผู้ชมไปบนรถ หลายปั่นตลาดนัดโอ้ เป็นไงรถมาหลายแท้ ถึงว่า ถึงว่าลูกน้องบ่ตักให้ มันรถหลาย บ่น่ะ รถหลายลูกน้องเลยบ่ตักให้เลยมันหลายโพดมันเมีย บ่น่ะเอา สายป่านหกคูณสองแน่นั่นเอาโอ้ เอฟ ซี ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับท่านผู้ชมเอ้ยพวกนะ รถปั่นตลาดนัดฮะ รถปั่นตลาดนัด มันมันหลายพอลูกน้องเขาเรียกว่าตัก
เนี่ย
เขาย่าน
ย่านเนี่ย
เขาย่านรถโอ้ยซุปเปอร์โกมาแต่เศร้ากับว่าตักบางดูท่านผู้ชมเอ้ยเอา
แกก็ว่ามาแต่เช้านี่บ่ได้สั่งลูกน้องให้ลูกน้องเคลียร์ดินเล่นอยู่ได้
พวกนะ <laughs>
คันนี้แม่นบ่ครับคันนี้แม่นบ่
ฮะ บ่บ่หมูเจ้ามาเอารถ
เออครับบอกแก้ว่า
ข่อยเอาข่อยเอาสองขั้นนี่ข่อยเอาไป
สต็อปแก้ไว้เด้อสต็อปแก้ไว้เด้อ
ถอยเข้าไปแล้วเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิพวกน่ะมองนี่เดี๋ยวที่ได้ง่ายบ่
เออใช่ไว้ครับใช่ไว้
นะ
เอาพูดเอาพูด
เอาเอาหมดทุกขั้นละนี่ เดี๋ยวที่เฝ้าออกไปพุ่นแล้วป้าด ป่านตลาดนัด ตลาดนัดรถดินครับเอาผู้ใดสนใจดินงามๆสวยๆมาเด้อครับเด้อเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะหจกนามศรีรุ่งเรืองครับ
ตลาดนั้นง่วงยังมาอะไรปะเนี่ย ยกนิ้วยกนิ้วโป้ยเล่าได้ไหมล่ะ
<laughs> อันนี้คนบ้านเฮาที่นี่ว้ายโอ้มีทั้งไรมีทั้ง
เออเสียแล้วพี่เนี่ย
<laughs> ของแท้เอาบ่
เนี่ย
บ่ไปกินงานเหมาตี
โอ้ยว่า
เดี๋ยว
แล่นมาได้ครับ
งาน
รออยู่
แล่นมาได้
งานเหมาเดี๋ยวแต่สั่งหนีก่อน
แต่นั่งนี้กัน
เดี๋ยวช่วยตายห้าทั้งกรมทรัพย์กรมชนโอ้ย
ไปตาสั่งได้แม่หอดผมซับอ่ะเนี่ย
เออมีทุกอย่าง
มาทุกอย่างนี้ตั้งอย่าง
มาสุยางสุแนว
กำซุงทึ่งซับทึ่ง
เงินบ่ได้เคลียร์จักเดือน
แม่น
ว่ามันสิ้นเดือนก็แอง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 
เออ
เอา
วันรถก็บ่ได้มาจ่ายน้ำเฮาเว้ย
เอา โอ้เอาปวดอ่ะ
มีแต่จะมาเอา
หลายหลายหลายเอาผมจะไปเบิ้งบ่อดินบ่อไม้ก่อนเอา ท่านผู้ชมเอ้ย สวัสดีครับผม ตอนนี้ กำลังย้ายบ่อครับเอ้าท่านผู้ชมเอ้ยกำลังย้ายบ่อจวดจัดจวดจัด มาบ่อใหม่ดินสวยๆงามๆด้วยใครสนใจติดต่อได้ครับหจกนามศรีรุ่งเรืองนี่ ปวดนะโอ้ย ยูทูบหนุ่มบ้านนา ปวด กำลังจวดจัดจวดจัดซึ่งสายป่านหกคูณสองเอามื่อนี้เสียเวลาครับเพราะว่า สัวจะได้ขุดดินโอ้ยเสียเวลาเอาดินงามๆสวยๆ บริเวณนี้ครับผู้ใดอยากได้ดินลอกหน้าเด้อ ดินสวยๆงามๆว่าจะวิ่งมันก็ติด สั่งผมชนอย่างหลายอย่างครับ บ่ได้ตักนะครับวันนี้มาเล่ม ลอกหน้า มาน้องมาแนงอยู่เลาะนี่ละเอา ท่านผู้ชมเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บริเวณนี้ ปลา ดินสวยๆงามๆมีแต่ปลาหญ้าค่า โค่น มางลงหมดครับบริเวณนี้จะปฏิรูปใหม่เป็นนาสวยๆงามๆ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งถ้าแล้วโครงการแล้ว ชมบริเวณนี้ครับ จาดจดจาดเนาะ ไปแม็ก สายดำสายแข็งสายแรงจวดจาดจวดจาด อันนี้จะเอาดินเข้าไปบ้านโนนทุ่งโอ้ยมอนไกลๆครับ ประมาณ ไปกับหกสิบโลครับ กับหกสิบโล ระยะทางไกล ไปกับหกสิบโล กันเลี้ยวเลี้ยวมองนั้นจังไปจังมาลงมองมันวามองเก้านั่นละ มันว่าหลายเที่ยวดอกมองนั้น แต่ในเมืองว่าที่พาไปในเมืองที่ไปเอาน้ำมันก่อน สายแข็งสายแรง เอา แบงไหน แบงไหน
โอ้สวัสดีครับเจ้าสองครับเจ้าสอง
โอ้ เที่ยวสอง
ครับ
เล่นเล่นใกล้ที่เที่ยงแล้วเพิ่งได้สองเที่ยว ติดอุปสรรคเนาะ
ครับธรรมดาครับธรรมดา
นี่ละหาอยู่หากินซัวสิได้เงินแมันบ่
ครับเปลี่ยนชื่อช่องเลยนะครับ
เปลี่ยนว่างได้ปะเนี่ย
เปลี่ยนเป็นวิถีรถบรรทุกดินครับ
โอ้วิธีรถบรรทุกดินโอ้ช่องนี้สิสีรวยจ้ะมันเพราะว่ามันส่งเปลี่ยนถึกอยู่
ครับครับ ครับครับครับ
มันจำง่าย
ครับ เอฟ ซี
เออเอฟฝากเอฟ
หจก
ซี เด้อ
น้ำสีรุ่งเรือง
เออฝาก
ติดตามไปนะครับ
ครับครับเอา
วิถีรถบรรทุกดิน
นี่เอานี่
ครับ
เพราะว่าเปลี่ยนช่องใหม่ซื้อแบบนี้มันยังสีคือเนาะ
ครับ ครับ
เพราะมันเฮาหากินตามวิธี
ครับผม
ดินได้เฮาบ่ได้เฮ็ดหน้า
ครับ ครับครับ
เอาครับผม ส่วนแดงเจ้าแดงเนี่ยโอ้ยสีฉุดฉาด เป็นตาไหน ว่าน่ะโอ้ย ว่าเปลี่ยนช่องใหม่แล้ว เปลี่ยนช่องใหม่แล้วฝาก แฟน YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเขากดติดตามอันนี้บ่เปลี่ยนดอกนี่ช่องซื้อม้วนแล้ว
เออ
สายป่านหกคูณสองเนี่ยเออ
บ่เปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน
ผู้ใดกดติดตามเด้อนี่ทีมงานเดียวกันนี่นี่เอา
ติดตาม แม่นครับผมติดตามกดน้ำเนี่ย
เออ อันนั้นว่าวิธี ไอ้ดินแม่นบ่ละว่า
ครับเปลี่ยนใหม่เป็น
โอ้ เอาทางนั้นมีช่องบ่
บอครับผมผมมี
เดี๋ยวบ่ท่านมีช่องที่ฝากกดติดตามตัวทีมงานเฮามวนบ่มีช่องกับมวนมวนน้ำกันละเออ
ผม ครับ ทำกันนั่นละ
ไปไปตั้งแต่ละมวนมวนเอาโอ้
เออ สายจกสาย
โทรศัพท์งานเข้าอีกแล้ว
แดดดินทำกัน
ว่าน่ะสายป่านหกคูณสองเด้อฝากช่องเด้อซึ่งหอจกน้ำ
ครับผม อย่าลืมติดตามนะครับ
ซี เอฟ ซี เอาทุกทุกคนอยากได้ยินสวยๆงามๆติดต่อได้เนี่ย
ครับ ครับผม
ว่าที่เขาในเมืองวันนี้ส่งมีแนวมากวนหลายอย่างก็ดีว่าได้เขาดอกเอา สวัสดีครับผม